สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของพื้นฐานการลงทุนในหัวข้อ how to hold stocks เนาะหรือว่า ทำยังไงครับเราถึงจะสามารถถือหุ้นได้ไปกินคำใหญ่อย่างที่เราต้องการได้เนาะไอหัวข้อนี้มันจะเป็นหัวข้อที่สืบเนื่องมาจากไลฟ์ก่อนๆนะครับที่ผมบอกว่า how to sell when to sell strategy to sell stock เนอะคราวนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า การที่เราจะถือหุ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เราจะต้องตอบคำถามคำถามหนึ่งกับตัวเองให้ได้ก่อนเลยว่า เราเป็นนักลงทุน ประเภทไหน ซึ่งในความจริงๆเนี่ย ในโลกเราเนี่ยครับจะมีการแบ่งประเภทนักลงทุนตามระยะเวลาการถือหรือการลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณ สาม รูปแบบเนาะซึ่งก็คือ หนึ่ง ครับ day trader คือนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรที่แสวงหากำไรภายในวัน ภายในวันหมายความว่าซื้อเช้าขายเย็น ซื้อบ่ายขายเย็นอะไรแบบนี้เนาะซื้อเช้าขายเที่ยง ลักษณะการเล่นของเขาจะเป็นการจบในวันเสมอนะ คราวนี้แบบที่สองครับ มันจะยาวขึ้นมาหน่อย มันจะเป็นแบบที่ผมชอบเนาะ เขาจะเรียกว่า swing trader swing trader คือการที่เราพยายามจะ capture เต็ม พยายามจะ capture หุ้นหรือกำไรให้ได้เต็มสวิงก่อนที่ตลาดจะดึงกลับอย่างมีนัยสำคัญนะอันนี้คือคอนเซปต์ของการเป็น swing trader นะ แต่แบบสุดท้ายครับ เขาจะเรียกว่า position trader แป๊บนึงนะ position trader หรือว่าการลงทุนแบบถือยาว การลงทุนแบบ position trader เนี่ยครับ จะมีลักษณะคล้ายๆ เหมือนกับของ Warren Buffett เนอะหรือว่าของ William O'Neill ที่จะถือจนแทบจะสุดเทรนด์เลย หมายความว่าไงหมายความว่าซื้อตั้งแต่ตอนที่มันยังเพิ่งเริ่มขึ้น เช่นสมมติซื้อตั้งแต่ตอน สิบ บาท ไปขายร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถือหลัก ข้ามปี อย่างเงี้ยเขาจะเรียก position position trader เนอะอย่างที่ผมบอกผมทวนนะ day trading มันคือภายในวัน swing trader เนี่ยเวลาเขาเล่นนะครับ มันจะ ยาวสุดไม่เกินหนึ่งไตรมาสนะ เพราะว่า สวิงหนึ่งของหุ้นเนี่ยปกติมันจะไม่เกินไตรมาสก่อนที่จะมีการดึงกลับอย่างมีนัยสำคัญนะส่วน position trader ครับก็จะเป็นการถือที่ยาวมากๆเลยโดยส่วนใหญ่จะเป็นปีเลยด้วยซ้ำหรือเกินปีเนาะคราวนี้เนี่ยเราต้องตอบคำถามตัวตัวเองให้ได้ก่อนครับว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน เพราะว่ากลยุทธ์ในการถือหุ้นจะสอดคล้องกับรูปแบบนักลงทุนที่เราเป็น สมมตินะผมเล่น day trading นะผม การ day trade การ day trade นะครับหมายถึงว่าเราสามารถเข้าและออกภายในวัน การเล่น day trade เนี่ยระยะการเคลื่อนที่ของหุ้นเนี่ย สำหรับผมนะ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลย เมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่ตัวเองต้องรับ เช่นสมมติอย่างเงี้ย ผมดูนะครับเนี่ยผมย่อลงไปใน NVIDIA เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเพิ่งจะเบรกขึ้นมาตรงเนี้ย จากราคาเปิดถึงราคาปิดเนี่ย อย่างเงี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ day trader สามารถทำกำไรได้แล้ว กลยุทธ์ของการ day trade มันก็ควรจะย่อลงไปใน time frame ของเขาเพื่อที่จะสามารถถือหุ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะแต่ถ้าสมมุติอย่างของผมล่ะ swing trader จะเป็นยังไง ก็คือถืออย่างนี้ครับ ถือจนจบสวิงเข้าปุ๊บ สวิงจบเมื่อไหร่ พยายามจะหาจังหวะขายให้ได้ในโซนนี้ ก่อนที่ตลาดจะดึงกลับอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้เป็นโจทย์เลยนะ แต่ถ้า position trader ล่ะครับ ลักษณะจะเป็นยังไง fundamental ไม่เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนถือไปให้ยาวที่สุด บางท่านเนี่ยถือเก่งถึงขนาดว่าถือ NVIDIA ตั้งแต่ตอนเนี่ย split adjusted สิบแปดบาทสิบแปด ดอลลาร์เนี่ยยาวขึ้นมาถึงเนี่ย ยังไม่ขาย เพราะว่าทำไมครับ มันยังไม่มีอะไรที่บอกว่าให้ขายในลักษณะของการลงทุนระยะยาวเนาะคราวนี้พอเราตอบคำถามตรงนี้ได้แล้วครับ สิ่งถัดไปที่เราต้องเรียนรู้คือ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่า เวลาขายเนี่ยมันก็จะมีทั้งขายขึ้น และลักษณะที่เราวิ่งขึ้นมาแล้วขาย กับตอนที่มันดึงกลับลงมาแล้วเราก็ขายเป็น sell on strength กับ sell on weakness รูปแบบหลักๆของการ ผมพูดยังไงดี ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ไม่ว่าเราจะเป็นนักลงทุนในรูปแบบไหน เราก็ควรจะหา sell signal ที่เหมาะกับจริตของเรา เพราะว่ามันไม่ใช่ sell sell signal ทุกอย่าง มันจะเหมาะสำหรับทุกๆสไตล์นะ เช่นสมมติเราบอกว่าเดี๋ยวผม เปิดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนนะสมมติผมบอกว่าผมเป็นนักลงทุนสไตล์ position trader แต่ผมดันบอกว่าเนี่ยถ้าตลาดราคาปิดด้านล่างเส้น ห้าสิบ วันเมื่อไหร่ผมขาย แต่ไอ้ห้าสิบ วันเนี่ย มันเป็นอะไรที่สั้นมากเลย เราไม่สามารถ capture ทั้งทั้งเขาเรียกนะครับ ทั้งสวิงได้ เพราะโดยปกติหุ้นมันสามารถดึงกลับมาที่เส้น ห้าสิบ วันได้แบบปกติอยู่แล้วตราบใดที่มันยังไม่วิ่งนะมันเบรกลงไปอย่างชัดเจน หุ้นมันก็ยังจะเป็น up trend ได้เรื่อยๆ ถ้าเราเป็น position trader แล้วเราเลือก selling strategy แบบนี้มา ผมมองว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติผมบอกว่าผมเป็น swing trader อย่างนี้อย่างที่ผมเป็น แล้วผมใช้กลยุทธ์นี้ ปิดด้านล่างเส้น ห้าสิบ วันเมื่อไหร่ ผมขาย เห็นไหมครับ ตลาดออกข้างอย่างมีนัยสำคัญ ผมไม่ต้องรอ pullback สามารถเอาเงินไปหาหุ้นตัวใหม่ได้เลย หรือว่าเช่นสมมติผมเป็น swing trader เห็นปุ๊บ ตลาดทำอะไรเหมือนที่คล้ายๆไคแม็กผมออกเลยเพราะอะไรครับ objective ของ swing trading คืออะไร ไม่ต้องถือตอนที่ตลาด pullback อย่างมีนัยสำคัญ สมมติผมเข้ามาตรงนี้ ผมขายตรงนี้ ผมได้กำไร เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องถือรอตรงนี้ เห็นป่ะ แต่ถ้าเป็น day trader ล่ะครับ ต่างกัน day trader สมมุติเห็นแค่เนี้ย อุ้ยพุ่งขึ้นมาปุ๊บ take เลย ก็ยังได้ แต่ในความเป็นจริง day trading มันอาจจะต้องลงไปใน time frame ที่ลึก time frame เขาเลยนะ ลงไปใน time frame สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง มันก็จะเหมาะกว่านะมาดูใน time frame day เนี่ยมันจะค่อนข้างพิลึกพิลึกนิดนึง แต่อันเนี้ยเป็น guide idea ว่าเวลาเรา เลือกกลยุทธ์ หรือเวลาเราเลือกอะไรเนี่ยมันต้องดูยังไง ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีกฎตายตัวนะว่าเราต้องใช้อะไรเป็น sell signal สำคัญ มันจะมี ผมพูดยังไงดี มันจะมี sell signal บางรูปแบบที่สามารถ เหมือนเหมือนเขาเรียกนะ มันจะมีเป็น universal sell signal อยู่ว่าสัญญาณพวกนี้บอกเราได้ว่าสัญญาณแบบนี้จะเป็นการกลับตัวระยะสั้น สัญญาณแบบนี้จะเป็นการกลับตัวระยะกลาง สัญญาณแบบนี้จะเป็นการกลับตัวระยะยาว ไอ้พวกนี้ผมได้มีสอนไปแล้วนะในคอร์สเรียนทั้ง intermediate และก็ advanced นะนักลงทุนที่อยู่ในคอร์สเรียนของผมเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะ มาลองดูว่าผมเนี่ยสอนแล้ว get ไหมชอบไหมเนี่ยสามารถมาดูรายละเอียดด้านล่างตรงคลิปวิดีโอได้เลยเนาะแอดมินผมเนี่ยได้มี ใส่ตัวรายละเอียดคอร์สเรียนไว้ใน description แล้วนะครับ แต่ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ รายละเอียดที่เป็นตัว sell signal ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น sell on strength หรือ sell on weakness เนี่ยเราต้องเอามาครับ และเอามา back test ว่าเหมาะกับสไตล์ของเราหรือเปล่าเนาะ เราลอง back test ปุ๊บ เราโอเคละอ่ะโอเค เราชอบลักษณะการทำกำไรประมาณนี้ เราชอบลักษณะการถือประมาณนี้ ไม่อยากจะถือยาวอ่ะเราไม่เอา position trader เราก็มาดูว่า ลักษณะการขายแบบไหนที่เหมาะกับ การเป็น swing trader อย่างของผมเนี่ย ผม swing trader ผมชอบการทำกำไรแบบที่มันจบเทรนปุ๊บ มันหยุดและออกเลย เช่นสมมติตัวที่ผม มี เข้า position ล่าสุด แล้วออกไปแล้วก็จะเป็น on on เนี่ย ผมถือมาเข้าลงทุนจังหวะนี้ มันเจออย่างนี้ปุ๊บ ทำกำไร sell on strength ไปแล้วระดับหนึ่ง เจอแท่งนี้ เจอแท่งแดงแท่งยาวนี้ ทำไมครับ เนี่ย engulfing ปึ้ง เปิดด้านบน เปิด gap ขึ้นมาด้านบน ไถลงมากบจนปิดด้านล่าง break low break low day ก่อน มีโอกาสสูงที่ตลาดทำไมครับ เจอ supply ผมทิ้งเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบสัญญาณ sell ที่สามารถดูได้เนาะเนี่ย ผมทิ้งปุ๊บทำไมครับ ผมสามารถเอาเงินจำนวนที่ ผมขายบวกกำไรเนี่ย ไม่ต้องโดนดองอีกกี่วัน เนี่ยเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า วันโดยประมาณ ไม่ต้องเอามาดองกับมัน เอาเงินเนี้ย shift ไปลงกับหุ้นตัวอื่น สามารถทำกำไรเป็นรอบๆ แบบเต็มขาแบบ swing trading ตามลักษณะที่เทรดเดอร์ที่ผมอยากจะเป็นได้นะ ดังนั้นอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ไม่ใช่ว่าบาสสอนอย่างนี้ต้องเอาแบบเป๊ะๆ ผมจะแนะนำว่าให้เอาไอ้สัญญาณพวกนั้นที่ผมสอนนะครับ เอามาปรับใช้ด้วย back test ดูว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราชอบแบบทำกำไรก่อนแบบเก็บเงินเข้ากระเป๋าบ้างถือระยะยาวแบ่งส่วนขาย หรือว่าเราอยากจะถือกินคำใหญ่ไปเลย อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของ psychology แล้วด้วยว่าเราสามารถ accept loss ได้หรือเปล่า accept drawdown ได้ไหม กำไรอะใครๆมันก็อยากได้แหละครับ แต่เรื่องมันเป็นเรื่องของ risk ต่างหากที่แต่ละคนน่ะสามารถจะรับกับเขาเรียกนะ pay out อย่างนั้นได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าแน่นอนครับ ถ้าเรายอมถือข้ามสวิงไม่มีอะไรบอกเรานะ ว่ามันจะขึ้นต่อ แต่ถ้ามันขึ้นต่อจริงตามที่เราคาดการณ์ทำไมครับ เราก็จะได้กำไรที่เยอะขึ้น แต่ถ้าไม่ขึ้นต่อเราก็จะเสียเสียกำไรที่มันดึงลงมาเยอะมาก เพราะสมมุตินะ เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับเอ่อตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ผมเล่นตอนช่วงก่อนนะ Appfolio เนี่ย ผมเข้าลงทุนจังหวะนี้ มี sell signal ผมขายบริเวณโซนบน ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปทางไหน แต่มันน่าจะหยุดทำไมครับ ผมก็ไม่ต้องเจอกับสิ่งนี้ แต่ถ้าเราอยากจะถือ bet เราก็ต้องรับสิ่งนี้ให้ได้ ถ้ารับไม่ได้ผมไม่แนะนำให้เล่น เพราะสุดท้ายทำไปทำมา มันจะทำให้ psychology เราพัง แล้วสุดท้ายเราจะรวนเนาะแบบเฮ้ย อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี กลายเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเป็ดนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ดี ลองกระโดดนี่กระโดดนู่นไปด้วย สุดท้ายไม่เก่งสักอย่างทำให้เราลงทุนในตลาดแล้วไม่ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักทีเนาะโอเคครับ ในสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นเรื่องของ how to hold stock เนาะเป็นข้อคิดครับ ฝากให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยเอาไปพิจารณากันว่า เราเนี่ยเป็นนักลงทุนประเภทไหนเนาะเราจะได้หากลยุทธ์ที่เหมาะสมกับการถือหุ้นของเราได้นะครับ ในสัปดาห์นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวในวันศุกร์ที่ สาม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ